รีวิวเราเตอร์ตัวแรงจัดมาแบบแพ็คคู่จาก ASUS คลิปนี้นะคะครีมก็อยู่กับเราเตอร์จากทาง ASUS ค่ะที่เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อการใช้งานทั่วไปรวมไปถึงเกมเมอร์โดยเฉพาะนะคะกับตัวนี้เลยค่ะ RT-AX 3000 V2 นะคะแล้วก็จะเป็น TUF AX 5400 นั่นเองนะคะซึ่งเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ค่ะที่จะช่วยการเล่นเกมของเพื่อนๆลื่นไหลและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับมาตรฐานใหม่ล่าสุดอย่าง Wi-Fi 6 นั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นเราเตอร์นะคะในระดับ High-end เลยก็ว่าได้และมาพร้อมกับประสิทธิภาพความแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นการรับส่งข้อมูลแบบมีสายหรือว่าไร้สายค่ะรวมไปถึงยังรองรับการใช้งานได้อย่างครอบคลุมนะคะไม่ว่าจะเป็น PC เครื่องเล่นเกมคอนโซลแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฮมก็สามารถใช้งานได้ค่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะตัวนี้เนี่ยก็คือ RT-AX 3000 นั่นเองค่ะซึ่งเป็นเราเตอร์นะคะที่เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วๆไปดีไซน์ของเขาโดยรวมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดูดุดันนะคะเหมือนกับพวกเราเตอร์ gaming ค่ะเขาจะมาในขนาดที่ไม่ใหญ่มากมาพร้อมกับเสาสัญญาณ4เสานะคะก็ไม่ได้กินพื้นที่บนโต๊ะมากนั่นเองค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีโลโก้ ASUS สีทองอยู่ตรงกลางส่วนด้านหลังนะคะก็จะมีพอร์ต USB 3.2 Gen 1 ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นช่องเสียบสายแลนทั้งหมด4ช่องและพอร์ตสีน้ำเงินตรงนี้นะคะก็จะเป็นพอร์ต WAN 1 กิกะบิตค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นปุ่ม WPS แล้วก็ปุ่ม Reset ค่ะส่วนเสาสัญญาณ4เสาที่อยู่ตรงนี้นะคะสามารถที่จะขยับซ้ายขวาได้แต่ไม่สามารถที่จะถอดออกได้นะคะส่วนด้านล่างของตัวเราเตอร์เนี่ยก็จะมีช่องระบายอากาศมาให้เยอะมากๆเลยค่ะมาดูในส่วนของสเปคกันบ้างดีกว่านะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็เป็น Wireless Router นั่นเองค่ะที่เป็นแบบ Dual Band นะคะและก็ยังรองรับมาตรฐานใหม่อย่าง Wi-Fi 6 ด้วยค่ะที่มี bandwidth นะคะสูงถึง 160 เมกะเฮิรตซ์ช่วยให้ความเร็วในการเชื่อมต่อสัญญาณมีความเสถียรนะคะอย่าง OFDMA และ MU-MIMO ให้ bandwidth ที่สูงอย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งนะคะยังรองรับการส่งผ่านข้อมูลที่ความเร็วสูงสุด 2,402 เมกะบิตค่ะบนคลื่นความถี่ 5G นะคะและ 574 เมกะบิตบนคลื่นความถี่ 2.4G ค่ะตัวถัดมานะคะก็คือ TUF AX 5400 นั่นเองค่ะตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าดีไซน์โดยรวมของเขาเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่ารุ่นที่คิมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้จะเป็นสีดำทั้งตัวนะคะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยมีความดุดันเป็น gaming มากกว่านั่นก็เพราะว่าเขานะคะจะมีโลโก้ TUF แบบใหม่ที่มีไฟ RGB ด้วยส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะมีคำว่า TUF Gaming อีกด้วยนะคะตัวนี้นะคะเขาจะไม่ได้เรียบๆเหมือนกับเราเตอร์ทั่วไปนะคะแต่ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมีความเหลี่ยมๆและมีมิติมากขึ้นให้อารมณ์เหมือนกับยานอวกาศเลยค่ะเสาสัญญาณนะคะก็มีมาให้ทั้งหมด 6 เสาด้วยกันค่ะก็เรียกได้ว่าช่วยในการกระจายสัญญาณได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นนะคะซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะหมุนปรับองศาได้ด้วยแต่ไม่สามารถที่จะถอดออกได้นะคะด้านล่างและด้านข้างของตัวเครื่องนะคะก็จะมีช่องระบายความร้อนแบบรอบตัวเลยรวมไปถึงด้านในนะคะก็ยังมี heat sink ระบายความร้อนที่จะช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะด้านหลังนะคะก็จะเป็นปุ่ม power ค่ะรวมไปถึงยังมี USB Super Speed ค่ะพอร์ต LAN นะคะ RJ45 4 พอร์ตด้วยกัน 2 ช่องสุดท้ายนะคะก็จะเป็น Gigabit Ethernet 2 กิกนั่นเองค่ะรวมไปถึงยังมี Gaming Port แยกนะคะแล้วก็มี Gigabit WAN ค่ะแล้วก็มีปุ่ม WPS และปุ่ม Reset ในเรื่องของความเร็วนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นเราเตอร์อินเทอร์เน็ตแบบ Dual Band ค่ะ ที่รองรับมาตรฐาน Wi-Fi 6 นะคะ และยังมีเทคโนโลยีค่ะ ที่จะช่วยให้ประสิทธิภาพการเชื่อมต่อมีความเสถียรเร็วและก็แรง ช่วยจัดการ bandwidth นะคะ ให้ทุกอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อเนี่ยเท่ากันหมดค่ะ ด้วย OFDMA นะคะ BSS Cooling และ MU MIMO และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นเราเตอร์ที่ออกแบบมาสำหรับเกมเมอร์ค่ะ ด้วยเทคโนโลยี Two Multi Gigabit Wide Speed นะคะที่จะทำการรวมสัญญาณขาเข้าของ WAN และ LAN นะคะ ที่สูงสุด 2 กิกะบิตค่ะ ที่ไม่ว่าเราจะเล่นเกม stream นะคะ หรือว่าโอนถ่ายไฟล์ต่างๆ ก็สามารถทำได้แบบสบายๆ ด้วยเสาที่มีมาให้นะคะ แบบ 4x4 MU MIMO ค่ะ ก็จะช่วยลดพวกสัญญาณรบกวนรอบข้างนะคะ รวมไปถึงยังสามารถที่จะส่งสัญญาณให้กับอุปกรณ์อื่นๆ ได้มากขึ้นด้วยค่ะ และในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ทาง ASUS เนี่ยก็ยังมี AI Protection Pro ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการป้องกันภัยอันตรายจากอินเทอร์เน็ต ที่เป็นการร่วมมือกับบริษัทแอนตี้ไวรัสอย่าง Trend Micro นั่นเองนะคะ ต้องบอกได้เลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยฟรีแล้วก็อัปเดตได้ตลอดอายุการใช้งาน และสำหรับเราเตอร์ที่ครีมได้พูดไปนะคะ ก็ยังมีฟีเจอร์สำหรับการเล่นเกมด้วยค่ะ อย่างฟีเจอร์ Mobile Gaming เป็นการเล่นเกมบนสมาร์ทโฟน เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปเปิดได้ที่แอป ASUS Router นั่นเองค่ะ รวมไปถึงสามารถที่จะดูวิธีการตั้งค่านะคะ แล้วก็ควบคุมต่างๆเนี่ยได้ทั้งหมด 5 โหมดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Wireless Router Hotspot Media Bridge ค่ะ Repeater นะรวมไปถึง AI Mesh Node และยังสามารถที่จะควบคุมอุปกรณ์ที่มีการเชื่อมต่อนะคะ ได้ทางแอปพลิเคชัน ASUS Router ได้เลยค่ะ
และสุดท้าย ASUS เขามีโปรโมชั่นสำหรับใครที่ซื้อเราเตอร์หรืออุปกรณ์ขยายสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากทาง ASUS รับฟรีค่ะ Gift Voucher มูลค่าสูงสุดถึง 1,500 บาท โปรนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1-30 ตุลาคมนี้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับเราเตอร์ทั้ง 2 ตัวที่ครีมได้พูดไปนะคะ ทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพความแรงและฟีเจอร์ต่างๆ ที่เขาให้มา ถ้าเพื่อนๆนะคะ ได้ลองใช้บอกเลยค่ะ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อเครือข่ายของเพื่อนๆเนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ รวมไปถึงยังลดอาการ ping หรือว่าอาการ lag ในการเล่นเกมค่ะ ช่วยเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงในส่วนของดีไซน์ที่บอกได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนำไปวางบนโต๊ะคอม ก็จะทำให้โต๊ะคอมของเพื่อนๆเนี่ยเท่ขึ้นไปอีกสำหรับใครที่สนใจนะคะ ASUS RT-AX 3000 ราคาอยู่ที่ 4,490 บาทค่ะ ส่วน ASUS TUF Gaming AX 5400 ราคา 5,550 บาท รับประกันให้อีก 3 ปีค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปลงทะเบียนรับเพิ่มได้อีก 2 ปีรวมเป็น 5 ปีได้ที่เว็บไซต์ ASUS นะคะ และสามารถที่จะเข้าไปดูสินค้า IT อื่นๆ ได้ที่ www.jib.co.th หรือแอปพลิเคชัน JIB สั่งครบ 3,000 เรามีบริการส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ